ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 505 ชนะแต่ไม่สมศักดิ์ศรี อาจารย์ของสื่อฟงสงมีนามว่าชีจง เป็นเจ้าผู้ครองแคว้นภพ เจ้าแคว้นที่กุมอำนาจในรอบรัศมีพันล้านกิโลเมตร แม้แต่ในพิภพธารโลหิตที่มีนักรบมากมาย ระดับเจ้าแคว้นก็ยังเป็นบุคคลที่น่าเกรงขามอย่างยิ่ง สื่อฟงจงในฐานะศิษย์ของซีจง นับว่ามีสายตากว้างไกล มองปราดเดียวก็รู้ว่ายอดฝีมือลึกลับเบื้องหน้าผู้นี้เป็นอัจฉริยะที่สำเร็จผลในหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติ ถึงกับสามารถแยกร่างมายาได้เป็นร้อยร่าง เป็นแค่ระดับเหนือเมฆหรือจักรวาลขั้นเก้าก็ร้ายกาจขนาดนี้ นี่มันช่าง สื่อฟงสงรู้ดีว่าอัจฉริยะระดับนี้หากถูกตำหนักเทพอมตะพบเข้า ต้องนำไปฟูมฟักในฐานะสุดยอดอัจฉริยะอย่างแน่นอน น่าเสียดาย เขาเป็นศัตรู ศัตรูยิ่งน่ากลัวก็ยิ่งต้องรีบกำจัดโดยเร็ว สื่อฟงสงยืนอยู่กับที่กำค้อนคู่ไว้ไม่ขยับแม้แต่น้อย ส่วนหลัวเฟิงที่ใช้วิชาสังหารปานมิติที่เป็นการสู้รบประชิดตัวเกิดความตื่นตัวขึ้น เขาเป็นถึงเจ้าเขตขั้นสอง ลำพังการระเบิดความเร็วของพลังงานดั้งเดิมมหาศาลอย่างเดียว ก็เพียงพอที่จะรักษาชีวิตไว้ได้ แต่ทำไมถึงไม่ขยับ ในขณะที่สงสัยอยู่ หลัวเฟิงเกิดความรู้สึกว่าต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษขึ้นมา ขับขวับขวับขวับเพลงดาบของเงามายาทั้งร้อยร่าง ต่างก็แยบยลเยือกเย็น ประสานกับเขตแดนสีทองที่ค่อยๆแผ่ออก ทำให้ทั้งมิติร่วมร่ายระบำไปพร้อมกับเพลงดาบ เพียงพริบตาเดียว เงาแสงดาบแต่ละสายราวกับเป็นโครงข่ายของมิติ ค่อยคุมทั้งมิติให้กดอัดใส่สื่อเฟิงสง พร้อมกับการกดอัด มิติก็หดเล็กลง เงาดาบแต่ละสายก็หดเล็กลงตาม จนสื่อฟงสงถูกกักภายใน คล้ายกับถูกขังอยู่ในห้องเล็กๆ แล้วมีดาบเป็นร้อยๆเล่มฟาดฟันเข้าใส่ ในบันทึกกาลเวลาไม่ได้บัญญัติชื่อของวิชานี้ ชื่อประหารป่วนมิติ เป็นชื่อที่หลัวเฟิงตั้งขึ้นมาเอง ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะดังลั่น สื่อฟงสงยังคงยืนอยู่กับที่ เหมือนว่ากำลังชื่นชมการแสดงของหลัวเฟิง ขึ้น สื่อฟงสงเชิดมุมปากเย้ยยิ้ม พร้อมกับอาวุธลับทรงมีดโค้งมากมายถี่ยิบลอยตัวขึ้นรอบตัวเขา อย่างน้อยๆ ต้องมีหลายพันชิ้น ห่อหุ้มสื่อฟงสงไว้อย่างหนาแน่น อาวุธลับทุกชิ้นสะท้อนแสงสายฟ้า เห็นเป็นเงาโลหะเย็นเยือก คมดาบโค้งของมันยิ่งพาให้หนาวจับใจ อะไรกัน หลัวเฟิงหน้าเปลี่ยนสี เดิมคิดจะอาศัยความเร็วกดดันฝ่ายตรงข้าม แต่การจะแข่งความเร็วกับอาวุธลับจิตานุภาพนั้น คือการลนหาที่ตาย ไป สื่อฟงสงโบกมือ อาวุธลับทรงมีดโค้ง มัวทั่วฟ้า สาดออกไปทุกทิศ แม้ว่าท่าล่างของกระแสร้อยเส้นสายจะน่าตกใจ ทำให้ผู้คนไม่สามารถจำแนกตำแหน่งของร่างที่แท้จริง แต่ท่ามกลางการสาดใส่ของหาอาวุธลับนั้นก็เป็นเรื่องย่ำแย่แล้ว เพราะปริมาณมากทำให้ประสิทธิผลต่ำ มิหนำซ้ำฝ่ายตรงข้ามเป็นถึงเจ้าเขตขั้นสอง อาวุธลับชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็สังหารระดับจักรวาลขั้นเก้าได้ทั้งสิ้น เข่งเข่งเข่งเงาร่างของหลัวเฟิงพลิ้วไหวไม่แน่นอน แต่จนใจที่ปริมาณอาวุธลับมากเกินไป โล่หกเหลี่ยมในมือสลัดอาวุธลับได้หลายสิบชิ้น แม้ลดทอนพลังส่วนใหญ่ไปได้ แต่ก็ส่งผลกระทบถึงท่าล่าง ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะของสื่อฟงสงยังไม่สิ้น อาวุธลับอื่นๆ พากันเลี้ยวโค้ง หักเหไปตามหลัวเฟิง อาวุธลับจิตานุภาพหลายพันชิ้น พุ่งเข้าใส่พร้อมกัน ทำเอาอากาศสั่นสะเทือนจนแตกระเบิด หลัวเฟิงหน้าเข้ม สาดสายตาเย็นเยือกจ้องไปที่สื่อฟงสง จิตสำนึกไร้สภาพที่ทรงอานุภาพขุมหนึ่ง กระแทกใส่จิตสำนึกของสื่อฟงสงตรงๆ เอ๊ะ สื่อฟงสงรู้สึกปวดหัวหนึบๆ อาวุธลับหลายพันชิ้นที่เดิมบังคับด้วยพลังจิตานุภาพสะดุดลง เพราะไม่มีจิตสำนึกคอยกำกับ ต้องชะลอความเร็วลง เพราะแรงเสียดทานของอากาศและแรงดึงดูดมหาศาล เหลือแต่แรงเฉื่อยที่ยังคงพุ่งไปข้างหน้า ทำให้หลัวเฟิงหลบไปได้อย่างง่ายดาย อาวุธลับที่พุ่งไปข้างหน้าตามแรงเฉื่อยแบบทื่อๆ ย่อมหลบได้ง่ายกว่าอาวุธลับที่พลิกแพลงเปลี่ยนทิศทางได้ตลอดเวลา ผุบ หลัวเฟิงหลบพ้นจากอาวุธลับ ผุบ หลัวเฟิงพุ่งเข้าใส่สื่อฟงสง ตายซะ หลัวเฟิงประชิดถึงตัวสื่อฟงสง ดาบศึกเงาโลหิตในมือกลายสภาพเป็นประกายแสงดาบผ้าพายอย่างยิ่ง สับเข้าใส่อกของสื่อฟงสง การสังหารระดับจักรวาลกับระดับเจ้าเขต มันเป็นคนละเรื่อง จากระดับนักเรียนไปถึงระดับจักรวาล วิญญาณสถิตอยู่ในทะเลยาน ดังนั้นการปลูกถ่ายไมโครชิปสามารถควบคุมได้สูงสุดแค่นักรบระดับจักรวาล การค้าทาสจึงมีระดับสูงสุดคือระดับจักรวาลเท่านั้น ในขณะที่เจ้าเขตนั้นวิญญาณอยู่ในจุดเอกธาตุ หรือจะเรียกว่า แกนผลึกชีวิต ยกตัวอย่างหลัวเฟิง จุดเอกธาตุของเขาหลอมรวมกับแกนดั้งเดิมเป็นหนึ่งเดียว ส่งผลให้แกนดั้งเดิมของเขาแข็งแกร่งอย่างยิ่ง และวันข้างหน้าจะทะลุทะลวงโครงสร้างของแกนดั้งเดิม ก็ทำได้ยากเย็นแสนเข็ญ การสังหารเจ้าเขตจะต้องทำลายแกนผลึกชีวิตนั้น แต่แกนผลึกชีวิตสามารถเก็บไว้ได้ในทุกส่วนของร่างกาย อาจจะเก็บอยู่ในทะเลยานส่วนศีรษะ อาจจะเก็บอยู่ในจุดชีพจร ตันเถียน หรืออาจจะเก็บอยู่ที่แขน ที่อก ได้ทุกที่ ดังนั้นการจะสังหารเจ้าเขตนั้น ต้องเริ่มจากรู้ว่าแกนผลึกชีวิตอยู่ที่ไหน การจู่โจมด้วยจิตสำนึกก่อนนี้ทำให้หลัวเฟิงจับตำแหน่งได้ เค้ง ลำแสงสีทองสายหนึ่งกระแทกใส่แสงดาบของหลัวเฟิง แย่แล้ว สีหน้าหลัวเฟิงแปรเปลี่ยน มองเห็นสื่อฟงสงกำลังคั่งอยู่ แม้จิตสำนึกของตนเอง ถือว่าอยู่ในขั้นสูงสุดของเจ้าเขต แต่จิตสำนึกของสื่อเฟิงสงก็อยู่ในระดับเจ้าเขต แม้ว่าจะอ่อนแอกว่าเขามาก แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับเจ้าเขตเช่นเดียวกัน การจู่โจมด้วยจิตสำนึกกระแทกกดดันส่งผลเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น การกดดันด้วยจิตสำนึกจะให้ผลที่ชัดเจน ก็ต่อเมื่อระดับชั้นห่างกันอย่างมาก เฮ้อ สือฟงสงถลึงตาใส่หลัวเฟิง พร้อมกับลำแสงสีทองสามสายที่วนเวียนอยู่รอบตัวเขา จู่โจมเข้าใส่หลัวเฟิง เจ็บปวดจริงๆ นักรบปะทะกับนักจิตตานุภาพก็เสียเปรียบอยู่แล้ว นี่ยังเจอนักจิตตานุภาพที่เหนือกว่าชั้นตั้งหลายขั้น หลัวเฟิงรู้แก่ใจว่าเอาชนะไม่ได้แล้ว ให้อย่างรู้หลักวิถีพลังงานต้นตอที่แข็งแกร่งกว่านี้ ท่าล่างที่ร้ายกาจกว่านี้ ลำพังการจู่โจมของอาวุธจิตานุภาพมืดฟ้ามัวดิน บางทีก็อาจจะมีความหวังเอาชนะได้บ้าง แต่หากฝ่ายตรงข้ามเหนือกว่าหลายขั้น จะเอาอะไรไปสู้ ต่อให้เป็นอสูรยักษ์เขาทอง แม้ยังไม่ได้ฝึกวิชาลับทั้งหลายของเออุใต้ล่า ลำพังพรสวรรค์อย่างเดียว ยังพอสู้กับผู้มีระดับสูงกว่า3ขั้นได้ หรือเอาชนะนักรบเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่เหนือกว่า2ขั้นได้ ฟิวฟิว ลำแสงสีทองสามสายไวปานสายฟ้า ต่อให้หลัวเฟิงเร็วกว่านี้ก็หลบไม่ทัน ลำแสงสีทองสายหนึ่งทะลุผ่านลำคอของหลัวเฟิงในพริบตา อานุภาพกระแสอากาศที่ตามมาบนศีรษะของหลัวเฟิงจนละเอียดเป็นจุน โคม หลัวเฟิงล้มหงายลง เป็นจิตสำนึกที่น่ากลัวจริงๆ มันเป็นใครกันแน่ ถึงมีจิตสำนึกที่แข็งแกร่งกว่าฉันอีก แถมยังอย่างรู้หลักวิถีพลังงานต้นตอได้สูงปานนี้ สื่อเฟิงสงเดินเข้าไปใกล้ศพที่กองอยู่ สำรวจเสร็จแล้วก็ตกใจ เสียดาย เป็นแค่ระดับเหนือเมฆขั้นเก้าก็ยังกล้ามาลอบสังหารฉัน ลนหาที่ตายจริงๆ ขอดูหน่อยสิว่าเป็นใครกันแน่ พอคิดได้ก็เปิดหมวกเกราะ ยกหน้ากากขึ้น เผยใบหน้าของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง สวัสดี เด็กหนุ่มลืมตาขึ้นอย่างกระทันหัน ในแววตามีความรู้สึกละอายใจอย่างยิ่ง ฉึบ สื่อเฟิงสงเบิกตากว้าง ก้มศีรษะลง เห็นอกของเขามีดาบเล่มหนึ่งปักเข้ามา ปลายดาบแทงเข้าใส่แกนผลึกชีวิตของเขา เสียดายแกนผลึกชีวิตของเขาเป็นแกนผลึกชีวิตแบบมนุษย์ทั่วไป ไม่ได้แกร่งจนเกินไปแบบอสูรยักษ์เขาทอง ที่จริงแกนผลึกชีวิตของมนุษย์ส่วนใหญ่ค่อนข้างเปราะบาง อย่างไรก็ไม่มีทางเทียบกับอสูรยักษ์เขาทอง ที่เกิดมาก็มีเอกภพภายในอยู่แล้ว อสูรยักษ์เขาทองเมื่อขึ้นสู่ระดับเจ้าเขต ความกว้างยาวของเอกภพภายในจะมีมากกว่า 100,000 กิโลเมตร ใหญ่โตกว่าดาวโลกเสียอีก ส่วนมนุษย์ทั่วไปต้องบรรลุถึงเจ้าเขต ถึงจะเริ่มฟูมฟักเอกภพภายใน ก่อเกิดเอกภพภายในอย่างแท้จริง จะต้องรอกระทั่งถึงระดับเจ้าแคว้น สามารถบรรจุเอกภพภายในได้ใหญ่โตมโหฬารขนาดนั้น จะไม่ให้แกนดั้งเดิมแข็งแกร่งได้อย่างไร อสูรยักษ์เขาทองระดับเจ้าเขตขั้น6แกนดั้งเดิมของมัน ต่อให้ยอดฝีมือระดับเจ้าเขตขั้น6มาจู่โจมก็ทำลายได้ยาก เฉกเช่นเมื่อครั้งที่หงและเทพอัศนีเข้าไปอยู่ในตัวของอสูรยักษ์เขาทอง เผาผลาญวิญญาณ ใช้ทวนยาวและดาบศึกโจมตีใส่แกนดั้งเดิม ก็ไม่สามารถทำลายมันได้ อสูรยักษ์เขาทองระดับขั้นสูงสุดของเจ้าแคว้น ถือครองตำแหน่งผู้ไร้เทียมทานในหมู่เจ้าแคว้นด้วยกัน ทำอย่างไรได้ เพราะมันมีคัมภีร์ลับ พรสวรรค์ทั้งสาม ความทรงจำที่สืบทอดมาแต่ต้น แต่อย่างไรที่พรสวรรค์เอื้ออำนวยมากเกินไป ก็ย่อมมีด่านอุปสรรคให้เช่นเดียวกัน และนั่นก็ทำให้อสูรยักษ์เขาทอง แต่ละยุคมักจะสะดุดอยู่ที่แค่ระดับสูงสุดของเจ้าแคว้น ไม่อาจทะลุข้ามขั้นไปกว่านั้นได้ แก สือฟุงสงเบิกตาจนกว้างพร้อมกับร่างกายที่ค่อยๆอ่อนตัวคุกเข่าลง เลือดสดๆทะลักออกมาจากอกไหลเป็นทาง ยืนอยู่เบื้องหน้าของฉัน โดยไม่มีความระแวดระวัง ฉันใช้ดาบในพริบตา ปฏิกิริยาตอบสนองก็ยังตอบโต้ไม่ทัน หลัวเฟิงลุกขึ้นยืน ไม่เหลือบาดแผลใดๆ ที่ลำคอ สวมหมวกเกราะที่หน้ากาก คลุมหน้าเพื่อไม่ให้หลักฐานถูกเปิดเผย จนอาจกระทบต่อสองพ่อลูกหนาปู้และหนาเคอ สองตาที่โผล่ออกมานั้นจับจ้องมองศพของสื่อเฟิงสง โทษแกไม่ได้หรอก คงมีไม่กี่คนที่คิดได้ว่าแค่ระดับจักรวาลทะเลยานถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงแต่ยังไม่ตาย หลัวเฟิงตามองซากศพที่กองอยู่เบื้องหน้า ส่ายหัวเล็กน้อย เดิมตั้งใจว่าจะไม่ใช้ความสามารถพิเศษในการสังหารฝ่ายตรงข้าม คิดใช้เฉพาะมาตรฐานของจักรวาลขั้นเก้าในการต่อสู้ นึกไม่ถึงว่าสือเฟิงสงก็เป็นนักจิตานุภาพด้วย สุดท้ายวิธีการลอบสังหารแบบนี้ต้องเรียกว่าชนะโดยไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีนัก น่าเสียดาย ฉันไม่ได้พกเอาเทพศาสตราล้นหลากมาด้วย หากมีเทพศาสตราล้นหลากอยู่ในมือ ศักยภาพจะเพิ่มขึ้นหลายเท่า มีความมั่นใจในการสังหารเขาได้ หลัวเฟิงส่ายหน้า ร่างหลักมนุษย์โลกของฉันไม่เหมาะกับการสู้รบประชิดตัวจริงๆ จากนั้นหลัวเฟิงรีบก้มลงตรวจสอบซากศพของสือเฟิงสงเพื่อค้นหาเป้าหมายของตัวเอง วัสดุคลังมิติ เจอแล้ว หลัวเฟิงพบป้ายประดับที่ติดอยู่บริเวณเข็มขัดของสือเฟิงสงโดยเร็ว รีบปลดป้ายนั้นลงมา ป้ายโลหะนี้เอง เป็นคลังเก็บของมิติ หวังว่าจะมีผลึกธารโลหิต ยิ่งมากก็ยิ่งดี หลัวเฟิงสาดพลังจิตานุภาพเข้าไปสำรวจทันที ตอนนั้นเอง รัศมี1 กิโลเมตรโดยรอบของจวนอยู่ในสภาพที่เละไม่เป็นท่า ตัวตำหนักพังทลาย ช่องทางเปิดโดยรอบฉีกขาด อาคารแต่ละหลังกลายเป็นซากปรักผักพังโดยเฉพาะหลังที่อยู่กึ่งกลาง ยังมีศพของสือเฟิงสงกองอยู่ อีกทั้งนักรบในชุดเกราะสีดำยืนถือป้ายประดับซึ่งเอามาจากตัวศพ ไม่เลว หลัวเฟิงเผยรอยยิ้มบนใบหน้า มีผลึกธารโลหิต2ลูก สือเฟิงสงเคยหลอมรวมกับผลึกธารโลหิตมาก่อน1ลูก แล้วหาทางหามาให้ได้อีก2ลูก คงหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้เป็นนักรบโลหิต ต่อมาบังเอิญได้เพิ่มอีก1ลูก ถึงได้มอบให้น้องชายสือฟงจ้านไป ฆ่าคนชิงทรัพย์ ช่างบังอาจนัก เสียงเย็นชาเสียงหนึ่งดังก้องไปทั่วฟ้า หลัวเฟิงหันกลับไปดู บนฟ้ามีเงาร่างในชุดเครื่องแบบสีเทาเงิน2คนลอยตัวอยู่ ทั้งสองคนแสดงสีหน้าโกรธเกรี้ยว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 505 ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ